เหนือระดับอีกขั้น XAG พี หนึ่งร้อย Pro โดรนเกษตรอัจฉริยะรุ่นใหม่ที่อัปเกรดมายกระดับการเกษตร ใหญ่ขึ้น แกร่งขึ้น บรรจุได้มากขึ้น XAG พี หนึ่งร้อย Pro พับแขนได้ ลดพื้นที่ในการจัดเก็บได้ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขนย้ายสะดวก กางแขนออกง่ายและรวดเร็ว XAG พี หนึ่งร้อย Pro มาพร้อมกับใบพัดและมอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้น ขนาดบรรทุก ห้าสิบ ลิตร ห้าสิบ กิโลกรัม บินด้วยความเร็วสูงสุดได้ถึง สิบสามจุดแปด เมตรต่อวินาที ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีเรดาร์ตรวจจับ สี่ มิติ ช่วยเพิ่มการมองเห็นที่กว้าง และแม่นยำ ทำให้เพิ่มความสามารถในการตรวจจับสิ่งกีดขวางสูงขึ้นเป็น สอง เท่า สร้างความปลอดภัยสูงสุดได้เป็นอย่างดี มาพร้อมรีโมทคอนโทรลรุ่นใหม่แบบจอยสติ๊ก เอ อาร์ ซี ทรี ช่วยให้การทำแผนที่การบินง่ายขึ้น สามารถทำแผนที่และกำหนดอุปสรรคได้ด้วยรีโมทคอนโทรล สร้างเส้นทางการบินที่เหมาะสมที่สุดโดยอัตโนมัติ และสามารถบินต่อเนื่องด้วยการต่อจุดแบบอัจฉริยะ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้มากขึ้น สามารถบินกลับอัตโนมัติโดยการคำนวณระยะทาง และพลังงานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ให้มีความสมดุลกัน และมาพร้อมกับการเพิ่มประสิทธิภาพการพ่นที่กว้างและแม่นยำ ด้วยระบบ XAG Revo Spray ทรี ด้วยอัตราการไหลได้ถึง ยี่สิบสอง ลิตรต่อนาที ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ด้านบนและใต้ใบ ขนาดหยดของละออง หกสิบถึงสี่ร้อย ไมครอน ความกว้างของสเปรย์สูงสุด สิบ เมตร และปั๊มแบบท่อรีดที่ทำจากวัสดุใหม่ ทนทานมากถึง สาม เท่า ชุ่มฉ่ำ แม่นยำ โดนทุกใบ กระจายอย่างทั่วถึง การหว่านปุ๋ยที่ถูกอัปเกรดประสิทธิภาพของถังหว่านด้วย XAG RevoCast ทรี ระบบการหว่านแบบแนวตั้งเหมือนการปูพรม ทำให้การหว่านทั่วถึงและสม่ำเสมออย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถกำหนดความกว้างในการหว่านได้ตามความสูงของการบิน อัตราการปล่อยปุ๋ยได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อนาที ความกว้างในการหว่านที่แม่นยำสูงสุด เจ็ด เมตร ตัวถังหว่านเป็นระบบอัจฉริยะมาพร้อมเซ็นเซอร์ภายในตัว ช่วยวัดปริมาณคงเหลือของปุ๋ยได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนสลับถังหว่านถังพ่นได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว แบตเตอรี่แบบชาร์จน้ำที่สุดของแบตเตอรี่อัจฉริยะ เป็นการระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าการระบายความร้อนด้วยอากาศถึง หนึ่งร้อย เท่า ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ ประหยัดเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่มากขึ้น ด้วยเครื่องปั่นไฟกำลังชาร์จสูงสุด สามพันสี่ร้อย วัตต์ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนใช้เวลาเพียง สิบสอง นาที ที่สุดของความแกร่งและฉลาด โดรนอัจฉริยะ XAG พี หนึ่งร้อย Pro โดรนการเกษตรที่อัปเกรดมาเพื่อคุณ